ดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมันจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ สี่ ไร่ หนึ่ง งาน สี่จุดสาม ตารางวานะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมคะบ้านหลังใหญ่มากๆเลยนะคะ สร้างอย่างดีนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมากๆเลย สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงขนาดใหญ่นะคะแล้วแถมแอร์ให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะได้วิวที่สวยมากๆเป็นสระน้ำประปาหมู่บ้านขนาดใหญ่นะคะคุณผู้ชมอยู่ด้านนี้เลยนะคะ และส่วนพื้นที่บริเวณนี้จะมีบ่อน้ำด้านหน้านู้นนะคะหนึ่งบ่อนะคะคุณผู้ชม ส่วนด้านนี้เราก็จะชมวิวสระน้ำประปาหมู่บ้าน แปลงนี้นะคะเจ้าของซื้อทางเข้ามาด้วยนะคะ จะเป็นทางสาอ่าเป็นที่ดินสองงาน สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวา แล้วก็ไปติดกับเหมืองสาธารณประโยชน์เข้ามาจนถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ตรงบริเวณที่แบบจอดรถอยู่นะคะ จะเป็นทางออกไปทางส่วนของถนนสุรนารายณ์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะคะ สีฟ้าน้ำทะเลสวยมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะทำเลสวยงามมากๆนะคะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ บ้านหลังใหญ่แล้วก็น่าอยู่มากๆเลยบรรยากาศดีนะคะ หากคุณผู้ชมต้องการบ้านพักตากอากาศนะคะ ที่สวยๆแบบนี้สามารถสอบถามแบบได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ นี่ค่ะจะเป็นทำเลที่สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะแหม่มพาคุณผู้ชมชมวิวนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆ อันนี้จะเป็นพื้นที่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวบ้านนะคะ แล้วแหม่มพาคุณผู้ชมไปชมภายในบ้านกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับเอ่อ รั้วนู่นนะคะจะไปทะลุถึงในส่วนของแปลงที่เราขายอยู่นะคะคุณผู้ชมอ่าจะเป็นที่ดินนะคะสองโฉนด แปลงนี้นะคะพร้อมบ้านสามไร่สองงาน สามไร่สองงานแปดสิบเจ็ดตารางวานะคะแล้วก็ฝั่งนู้นนะคะจะเป็นสองงาน สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวานะคะพื้นที่ทั้งหมดนี้เลยนะคะก็จะอยู่ในส่วนของแปลงที่ดินแล้วก็รวมบ่อน้ำนะคะแล้วก็จะเป็นสระน้ำหมู่บ้านนะคะเป็นสระน้ำหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมเราจะได้วิวสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่กว้างขวางนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่กว้างขวางนะคะแล้วก็เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมเข้าไปชมที่บ้านของเราที่ขายอยู่นะคะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่มากๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในส่วนของด้านซ้ายมือก็จะเป็นอีกห้องนอนนะคะอีกหนึ่งห้องนอน นี่ค่ะนี่นะคะจะเป็นห้องนอนตรงนี้ นะคะเป็นลายก้างปลาสวยๆนะคะคุณผู้ชมติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะมีหน้าต่างเหล็กดัดมุ้งลวดนะคะภายในกว้างขวางเป็นห้องสี่เหลี่ยมเลยนะคะสวยงามมากๆนะคะแล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องโถงแล้วเราก็จะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนตรงนี้แต่ว่าห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะที่ใหญ่มากๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นลายก้างปลานะคะคุณผู้ชมโทนของผนังจะเป็นสีไข่นะคะแล้วก็แถมแอร์ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวพาชมห้องน้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อ่านี่นะคะ นี่แหม่มพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของห้องนอนที่สองนะคะ โอ้สวยมากเลยลายก้างปลา นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะห้องนอนสวยมาก เราเปิดไฟแล้วรู้สึกสวย แบบนี้ อ่านี่จะเป็นห้องครัวนะคะห้องครัวกว้างขวางมากๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะคะบ้านหลังนี้จะมีสองห้องน้ำด้วยกันนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะบ้านหลังนี้จะมีสองห้องน้ำเพดานก็สูงโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเราขายพร้อมที่ดินสี่ไร่ สี่ไร่หนึ่งงานนะคะ สี่จุดสาม ตารางวานะคะ ทำเลดีมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมอีกโฉนดหนึ่งแปลงนะคะ เนื้อที่สองงาน สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวา ก็จะเป็นสำหรับแปลงที่ขายรวมกันเลยนะคะ เนื้อที่รวมก็จะอยู่ทั้งหมด สี่ไร่หนึ่งงาน อย่างที่แจ้งคุณผู้ชมไป สี่ไร่หนึ่งงาน แล้วก็ สี่จุดสาม ตารางวา โฉนดแปลงแรกนะคะ เป็นทางเข้ามาจะอยู่ที่โฉนดแปลงแรกจะเป็นทางเข้ามาก็จะอยู่แปลงที่เอ่อ แปลงแรกนะคะ สองงาน สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวา แปลงที่สองนะคะ ก็จะเป็น สามไร่สองงาน แปดสิบเจ็ด ตารางวานะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บรรยากาศก็จะได้นี่เลยค่ะ วิวสระน้ำประปาหมู่บ้านขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ทางเข้าเนี่ยค่ะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ นู่นไปจนถึงนู้นเลยนะคะ คุณผู้ชม หากคุณผู้ชมสนใจบ้านพร้อมที่ดินสวยๆทำเลดีนะคะ โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหม่มด้วยนะคะ วันนี้แหม่มเอาที่ดินพร้อมบ้านหลังใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ มาเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงบ้านนะคะอ่าถึงที่คุณผู้ชมได้รับชมทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะ นี่ค่ะ ตัวบ้านหลังใหญ่สีฟ้าน้ำทะเลสวยๆเลยค่ะ มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำด้วยหนึ่งบ่อนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่นะคะ โอ้วิวสวยมากนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านน้องหมา <laughs> น้องหมากำลังเห่าอยู่นะคะกำลังเห่าพี่นัทอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ วิวสวยๆนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ